นายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการมอบรางวัลสลากกาชาดประจำปี 2568 โดยทำการออกรางวัลเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งได้ผู้โชคดีได้รับรางวัลจากหลายอำเภอ สำหรับรางวัลสลากกาชาดมีตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ 10 คัน และรถยนต์อีก 3 คัน มูลค่ารวมกว่า 3,300,000 บาท ซึ่งรางวัลที่ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ คือรถยนต์ทั้ง 3 คันโดยรางวัลที่ 1 เป็นรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์มูลค่ากว่า 1,200,000 บาท ซึ่งผู้ได้รับรางวัลคือนางสาวสุนทรีขวางกระโทกจากอำเภอด่านขุนทด ซึ่งมาพร้อมกับญาติพี่น้องเพื่อมารอขับฟอร์จูเนอร์กลับบ้านและที่สำคัญรางวัลทั้งหมดไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียว ทางด้านนางสาวสุนทรีผู้โชคดีบอกว่า รู้สึกดีใจที่ถูกรางวัลสลากกาชาดในครั้งนี้ ที่ตนซื้อสลากกาชาดเพราะต้องการจะร่วมทำบุญกับกาชาดและซื้อเพียง 4 ใบเท่านั้นทั้งนี้หลังจากถูกรางวัลก็เตรียมจะไปกราบสักการะย่าโมที่ให้โชคลาภ สำหรับสลากกาชาดประจำปี 2568 ทางกาชาดจังหวัดนครราชสีมาทำการออกมาทั้งสิ้น 99,999 ฉบับเพื่อจำหน่ายกับประชาชนและจะนำเงินรายได้สมทบทุนเอาไว้ทำกิจกรรมสาธารณกุศลทั้งการมอบถุงยางชีพรวมไปถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆในพื้นที่ กันตินันท์เรืองประโคนรายงาน พลตำรวจโทคำรณวิทูกกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนายนพพรขาวขำรองนายกอบจ.ปทุมธานีนายแพทย์อภิชนจีนเสวกรักษาการนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีพร้อมสอบจ.ปทุมธานีเข้าร่วมประชุมหารือการจัดการวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานีได้ดำเนินการขับเคลื่อนการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อหรือโรคระบาดมาอย่างต่อเนื่องและที่ผ่านมายังพบการแพร่ระบาดของโรคติดต่อทั้งโรคไข้เลือดออกโรคไข้หวัดใหญ่และโรคติดต่ออื่นที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ซึ่งจะต้องร่วมมือวางแผนและดำเนินการการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อซึ่งเป็นปัญหาของพื้นที่ต่อไปอัตราการป่วยโรคไข้หวัดใหญ่จังหวัดถือว่าสูงจึงต้องมีการประชุมเพื่อหาทางรับมือและป้องกันโดยขอให้ทางอบจ.ปทุมธานีช่วยเหลือในการจัดหาวัคซีนจำนวน 320,000 โดสและทางสปสช.จะจัดเตรียมเอาไว้ให้อีก 100,000 โดสแต่จะทยอยมาเป็นล็อตๆซึ่งจะครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย 80% จากประชากรกลุ่มเป้าหมายกว่า 550,000 คน พลตำรวจโทคำรณฤทธิ์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าขณะนี้มีมติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อมีมติให้อบจ.ปทุมธานีจัดซื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประมาณ 320,000 โดสที่จะต้องป้องกันได้ไม่ต่ำกว่า 3 สายพันธุ์ ดังนั้นจะต้องเร่งให้เร็วที่สุดและต้องดีที่สุด จึงมองว่าควรจะฉีดให้กับพี่น้องชาวปทุมธานีโดยเร็ว เพราะหากปล่อยเข้าหน้าฝนไปแล้วจะเกิดอันตรายกว่านี้ได้ ส่วนโรคไข้เลือดออกทางที่ประชุมก็มีมติให้ทางอบจ.ปทุมธานีและอปท.ดำเนินการ เพื่อจัดเตรียมสิ่งต่างๆที่จำเป็นต่อการป้องกัน โดยจะเริ่มฉีดให้กับพี่น้องประชาชนได้ในวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ สนชัยคล้ายแก้ว รายงาน วันนี้นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำเดือนเมษายน 2568 ที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้มหาเถรสมาคมได้มีมติให้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติทุกวันที่ 28 ของเดือนตลอดปี 2568 เพื่อถวายพระพรชัยมงคลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมในพิธี ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน